สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับ Ninalikhe อีกแล้ว วันนี้เราก็มาต่อจาก part ที่แล้วเลยนะคะ โอเค อุ้ยลาร่าเจออะไรอ่ะ อ๋อเจอวิทยุสื่อสารนะ โอเคตรงไปไหนออกไปช่องนี้นะ ลอด เข้าไป เนาะ
Anna muss in der Nähe sein.
ก็แสดงว่าใกล้ถึงฐานทัพของ คอนสแตนทีนแล้วนะคะ อันนาต้องอยู่แถว นี้แน่ๆ
Ein Stempel für offizielle Trinity-Schreiben.
อุ้ยเจอไอ้นี่
Die werden heute kaum noch benutzt.
เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นที่ปั๊มนะคะ เป็นพวกของ สำหรับปั๊มวันที่หรือ วันเดือนนั่นเองเนาะ อุ้ยต้องว่ายน้ำเหรอเนี่ยไปไหน อ๋อ พวกนั้น มีคำสั่งมาใหม่ เราต้องเตรียมตัวสำหรับการที่ทางมันพังต่อไป
Räumtrupps beladen schon die Helikopter.
แต่พวกเราต้องเจอมันแล้วนะ มันต้องอย่างนี้อยู่แล้ว พวกที่ขนของได้ขนขึ้นเครื่องแฮร์รี่แล้ว ไม่เคยคิดเลยจะได้ผ่านพ้นสภาวะวิกฤตมาได้ อย่าเสียงดัง พวกที่มีปืนไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันเกิดได้ตลอดเวลา ถ้าพวกเราทำสำเร็จก็คงรู้ก่อนว่าเป็นยังไง ทรินิตี้คงไม่ต้องการอีกแล้ว นี่ จัดการ มีอยู่2ตัวนะ มีอีกหรือเปล่า โอเค เรียบร้อย อันนี้มันอะไรเนี่ย อุ๊ย เราล่าเจอกล่องเดี๋ยวไป เอาแป๊บนึง ได้อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นอัปเดตของเรานั่นเองเนาะ แล้วเราก็ อุ๊ย
Warst du mit Konstantin unten?
เมื่อก่อนแกได้ไปกับคอนสแตนทีนที่เซรีหรือเปล่า ใช่ เหมือนอย่างเคยตามระเบียบ โคลฟเหรอ คอนสแตนทีนไม่ได้หวังที่จะเจอเธอที่นู่นเลย เธอปล่อยให้โลงศพหล่นใส่พวกเรา มันทำให้เขาได้โมโหและทำงานหนักขึ้น อโพเพรสโคลฟยังอยู่ข้างนอกแน่นอน ทำไมยังปล่อยเธอไว้ล่ะ ตอนนี้ไม่ เธอทำให้เขาโมโหมาก เมื่อตอนที่มีโอกาสน่าจะฆ่าตั้งแต่ตอนนั้น เธอมีผลประโยชน์อยู่หรอกที่พาพวกเรามาที่นี่ จริงไหม ทรินิตี้จะรับ มันได้ยืนยันเป็นคำสั่งที่แน่นอน เขารับไม่ได้ เจอเธอเมื่อไหร่ยิงได้ทันที โอ้โห เสร็จเลย นี่ไม่ต้องคุยอะไรแล้ว เจอ เป็นไงล่ะ เอาพิษไปกิน นี่ โอเคเรียบร้อย มีอีกไหม เอ้ายังอยู่อีก โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมไม่บอก นี่แน่ นี่ ร้องสะดังเลย แค่นี้เอง โอเค มีอีกไหม ข้างล่างเป็นไร เราต้องลงไป อุ้ย ยังมีอีก เอาไอ้บ้าเอ้ย โหย ยิงไม่เป็นไรด้วย ก็มันมีเสื้อกันกระสุนน่ะ โห บ้าเอ้ย เดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บนึง มา ไอ้บ้านี่ โอ้โห นี่ ยืนบังรถ ยอม โอเค ลอร่าเก็บธนูแป๊บหนึ่ง อันนี้รถไอ้นี่ใช้ทำอะไรไม่เข้าใจ ยิงนี่ไงระเบิด ทำลายเรียบร้อย อีกอันนึงทำได้ไหม ไม่เดี๋ยวขี้เกียจไปต่อเลย เข้าไปได้ไหมอ่ะ อุ๊ย ขึ้นไม่ได้ด้วย โอเค ไปฝั่งนู้นแล้วกัน โอเค รู้สึกว่าจะเป็น ที่ของคอนสแตนทีนพักอยู่นะ ดูแล้วอะลงไปข้างล่างได้ไหมอ๋อ เป็นที่เฮลิคอปเตอร์จอด โอเค เดี๋ยวขอสำรวจแป๊บนึงเนาะว่ามีอะไรบ้าง วิเจออะไรอะ คอนสแตนทีนนะคะ ตอนนี้ เหมือนได้อยู่ในโลกใหม่
Wir stehen jetzt am Scheitelpunkt einer neuen Welt.
วัตถุ โบราณนั่นได้เจอ แล้ว
Die göttliche Quelle wurde gefunden.
แต่โครฟยังมีชีวิต อยู่
Croft lebt zwar noch, konnte aber neutralisiert werden.
มันอาจจะต้องมีการ เปลี่ยนแปลง มีแต่ อันนาเท่านั้นที่ยังนับวันจะแย่ลง
Nur Anna wird mit jeder Stunde schwächer.
เสียงเธอเป็น กำลังใจให้ฉันมัน
Ihre Stimme, die mich mein Leben lang begleitet hat, versagt langsam.
เหมือนจะน้อยลงทุกที ฉันถามเธอเธอยังจำคืนนั้นได้ไหม
Ich habe sie gefragt, ob sie sich an die Nacht erinnert, in der Gott Sinn in meine Hände ritzte.
ที่มือฉัน ถูกตรีตาเหมือน พระเจ้า เธอบอกจำได้ เธอหัวเราะและพูด ว่า
Die Nacht meiner Auserwählung.
มันคงจะดีถ้าเรามีคืนนั้น เหมือนอีกเคย
Sie sagte ja. Und sie lächelte und sagte,
เมื่อพ้นสภาวะนี้ไป เ พื่อเธอฉันต้องเข้ม
dass wir wieder solche Nächte haben würden, wenn diese Qual vorbei ist.
แข็ง ในเมือง เก่าเราได้เจอวัตถุนั่น
Für sie bleibe ich stark.
ฉันจะต้องช่วยเธอ เราจะต้องช่วยเหลือเพื่อโลก
In der alten Stadt werden wir die göttliche Quelle finden.
ใหม่ของเรา
Ich werde meine Schwester retten.
โอเคนะ คะก็เป็นคอนส แตนทีนเนาะ
Und zusammen retten wir die Welt vor sich selbst.
พูดถึงคอนสแตนทีนได้ วัตถุโบราณไปแล้วเนี่ย ก็จะเอาไปทำอะไร จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าได้ไปใช่ป่ะ เขาก็เป็นพวกของ Trinity อยู่แล้วใช่ป่ะ ถ้าได้ไปแล้วไปทำทหาร
Ein Anhänger.
ให้เป็นอมตะเนี่ย
Nein, eine moderne Reliquie.
แล้วก็จะสู้กับใคร ล่ะ
Im Innern ist ein kleiner menschlicher Knochen.
พูดถึงถ้าเอา มาช่วยอันนาใช่ไหม ก็โอเคอยู่อะเอามาช่วยพี่สาวให้หายป่วยนะ พูดถึง แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปทำให้โทษนะเอาไปทำให้ทหารเป็นอมตะเนี่ย มันรู้สึกจะเยอะไปหรือเปล่า แต่พูดถึงอันนาก็อยากได้นะเพื่อที่จะรักษาตัวเองให้หายจากการป่วยนี้ ก็อย่างว่าพี่น้องกันนะคะผลประโยชน์ไม่เหมือนกันนะอีกคนหนึ่งต้องการที่จะให้ตัวเองเป็นอมตะอีกคนหนึ่งต้องการให้ตัวเองเป็นใหญ่ มันก็ไม่ตรงกันอยู่แล้วอะนะ
Eine Patronenhülse, die aber irgendwie seltsam wirkt. Sie wurde auf Hochglanz poliert.
พอเจอกระสุนนะ ไม่กล้าเข้าไปเลยอะ หุยมีอีกหรือเปล่า โอเคคงไม่มีอะไรใช่ไหม ข้างในมีไหมเอ่ยโอเค เจอถังขยะ
Ich sterbe nicht in diesem gottverlassenen Tal.
เจออะไรไหมมี อะไร
Mein Glaube ist stark.
พูดถึงไม่มีอาวุธ
Mein Wille ist stark.
ใหม่เลยอะ โอ เคเป็นของอันนานะคะ
Auch wenn mein Geist weiter wandert.
ฉันจะไม่ ตายในเมืองล้างทรานนี่
In unserer Jugend,
ความเชื่อของฉันมันมากพอ ความต้องการของฉันมันเยอะ
Konstantins und meine.
ถึงแม้
Er war ein schwieriges Kind.
วิญญาณเหมือนจะออกจากร่าง
Immer neugierig, immer fragend.
เมื่อตอน เรายังเด็กคอนสแตนทีนและฉัน
Ängstlich, was die Zukunft bringen würde.
เขาเป็น เด็กที่เข้าใจยาก เป็นคน อยากรู้อยากเห็น
Ängstlich, nie seinen Lebenszweck zu finden.
หวาดกลัวในอนาคต ว่าอะไรจะมาถึง
In der Nacht,
ในคืนหนึ่ง ฉันได้พูดเขาว่า
als ich ihm die Zeichen einritzte
ให้เขา ต่อสู้
und in sein Ohr flüsterte,
และมีกำลังใจ เขามีความหวังเรื่องวัตถุโบราณชุบชีวิตนั่น
habe ich ihn erschafft, ihn gerettet.
ฉันก็หวังเช่นกัน
Er hielt es für das Werk Gottes, wie ich gehofft hatte.
ตอนนี้ฉันดูแล ตัวเอง แต่ถ้าเขาทำไม่ได้ ฉันจะทำ เอง
Jetzt muss er mich retten. Und wenn er das nicht schafft, rette ich mich selbst.
ก็คืออยากได้ทั้งคู่นะคะ มาดูกันเนาะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนาะ โอเค คีขอจบ part นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีค่ะ